สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูลาบปลา ใส่มะเขือนะคะ เชิญรับชมได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็มีวัตถุดิบนะคะ พริกแห้งคั่วนะคะ ข่าตะไคร้ กระเทียมปลาร้ากะปินะคะ นี่วัตถุดิบนะคะเพื่อนๆ นำปลากับมะเขือไปต้มนะคะ เป็นปลานิลนะคะ ต้มสุกแล้วก็เอามาลาบนะคะ ลาบกันเลยนะคะ เอาก้างปลาออกด้วยนะคะเพื่อนๆก่อนจะลาบนะคะ ลาบให้ละเอียดเลยนะคะ นำพริกที่คั่วไว้นะคะ ตำกับข่าตะไคร้ที่ซอยไว้นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดแล้วเราก็ใส่ปลาร้ากับกะปินะคะ ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนมันละเอียดนะคะ ตักน้ำพริกนะคะ นำไปคั่วกับปลาแล้วก็มะเขือที่เราลาบไว้นะคะ แล้วก็เอาตั้งไฟนะคะ คั่วหน่อยนะคะ ให้มันหอมนะคะ ให้มันร้อนนะคะ ถ้ามันแห้งก็ เติมน้ำไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมผงปรุงรสไปหน่อยนะคะ เพื่อปรุงรสนะคะ ชิมรสตามชอบนะคะ ชอบเค็มหรือไม่เค็มนะคะ ก็ เพิ่มเติมกันได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อาหาร บ้านนอกนะคะ อาหารธรรมดาธรรมดานะคะ อาหารของคนชนบทนะคะ ก็กินอยู่แบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ รับประทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ลาบปลาของคนเหนือนะคะ อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ ลาบปลานะคะ อร่อยมากๆนะคะ ลาบปลานิลนะคะ ขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ถ้าคลิปนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย